เล่าเรื่องผี ตอนฮานาโกจัง ผีห้องน้ำผู้น่าสงสาร ในอดีตการช่วงสงครามโลก มีเด็กหญิงคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมา เธอชื่อว่าฮานาโกจัง เธอเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้าน ที่ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ พี่สาว และตัวเธอ เนื่องจากฮานาโกจังถือกำเนิดในช่วงสงคราม ทั้งความแร้นแค้น และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ทำให้ครอบครัวของเธอคิดว่า เธอคือเด็กอับโชค ที่ทำให้ครอบครัวต้องโชคร้าย พ่อแม่ตกงาน บ้านถูกยึด ต้องหนีจากภัยสงครามไปยังชนบท และมีความเป็นอยู่ที่อัตคัดยากจน จากพ่อแม่ผู้ใจดีก็เริ่มหันมาทำร้ายร่างกายเธอ ร่างกายของเธอมีทั้งรอยแผลทุบตี และบาดแผลใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ทั้งหมดมันเป็นเพราะแกนั่นแหละนางลูกอัปมงคล ตั้งแต่เกิดมาชีวิตพวกเราก็ย่ำแย่เรื่อยๆ ใช่ ตั้งแต่แกเกิดมาก็ไม่มีอะไรดีเลยนางเด็กผี พ่อแม่ทุบตีฮานาโกจังอย่างรุนแรง พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูเจ็บ อย่าทำหนูเลย อย่าทำหนูเลย ฮานาโกจังเคยร้องขอพ่อแม่ให้หยุดทุบตีเธอ แต่กลับยิ่งโดนหนักกว่าเดิม เธอไม่สามารถบอกใครเรื่องนี้ได้ และคิดเพียงว่าหากอยู่บ้านน้อยลง ก็จะโดนทุบตีน้อยลง ฮานาโกจังจึงใช้เวลาอยู่นอกบ้านมากกว่าอยู่ที่บ้าน และตอนที่อยู่ที่บ้าน เธอจะนั่งเงียบๆในมุมห้องมืดๆ ทำเหมือนไม่มีตัวตน เช่นเดียวกับที่โรงเรียน เพื่อนๆที่โรงเรียนต่างก็รังเกียจและกลั่นแกล้งฮานาโกจัง พวกเขามองว่าบ้านของเธอยากจน มองว่าเธอสกปรก เนื่องจากฮานาโกจังใส่แต่เสื้อขาวและกระโปรงสีแดง ตัวเก่าๆขาดๆ ซึ่งเป็นของพี่สาวของเธอ และเธอก็ใส่มาทุกๆวัน ดูสิยายเด็กจนนั่นมาอีกแล้ว ใส่เสื้อผ้าตัวเดิม อีสกปรกสกปรก ไปไกลเลยนะยายฮานาโกะตัวเหม็น ถ้าไม่ไปฉันจะเอาก้อนหินขว้างใส่หัวจริงๆด้วย ฮานาโกจังเหงามาก เธอต้องเล่นคนเดียวทุกวัน บางวันก็เล่นกับแมวหมาข้างถนน เรื่องราวชีวิตของเธอดูจะวนเวียนอยู่กับการถูกกลั่นแกล้ง และถูกขับไล่ ด่าทอจากทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน แต่ฮานาโกจังไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึง วันนั้นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเสียงดัง ยิ่งวันไหนพ่อดื่มเหล้า วันนั้นก็ยิ่งทะเลาะกันรุนแรง การทะเลาะกันดูจะบานปลายมากขึ้น พ่อแม่เริ่มลงไม้ลงมือกันอย่างรุนแรง จู่ๆพ่อก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง วิ่งไปหยิบมีดในครัวมาแทงแม่ ฮานาโกจังที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ตกตะลึงร้องไม่ออก โชคดีที่เธออยู่ใกล้ประตู จึงวิ่งหนีออกมาได้อย่างรวดเร็ว เธอหันหลังไปเห็นพ่อ พ่อซึ่งเปื้อนเลือดเต็มตัววิ่งไล่หลังมาพร้อมกับมีดในมือ นางเด็กสารเลว นางกาลกินี อย่าหนีนะ ฮานาโกจังวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว เธอวิ่งไปหลบที่โรงเรียนร้างแถวบ้าน ที่เธอมักจะไปเล่นคนเดียว เพราะคิดว่าในสถานที่กว้างใหญ่แบบนี้ พ่อคงหาเธอไม่เจอง่ายๆ เธอซ่อนตัวในห้องน้ำภายในโรงเรียนร้างคนเดียวจนกระทั่งเช้า เมื่อแสงอาทิตย์มาเยือน ความโล่งอกและความง่วงงันก็เข้ามาครอบงำเด็กน้อยให้ต้องเผลอหลับไป หลังจากนั้นไม่นานนัก ด้านนอกก็มีเสียงประกาศเตือนอย่างเร่งด่วนไปทั่วทุกมุมเมือง นี่คือประกาศฉุกเฉิน ขอให้ประชาชนทุกคนรีบไปหลบยังหลุมหลบภัย ย้ำ นี่คือประกาศฉุกเฉิน ขอให้ประชาชนทุกคนรีบไปยังหลุมหลบภัย สัญญาณเตือนบ่งบอกว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังส่งเครื่องบินเข้ามาในพื้นที่ เมื่อได้ยินเสียงนี้ทุกคนก็รีบวิ่งไปยังหลุมหลบภัยที่ใกล้ที่สุด ทว่าฮานาโกจังที่อ่อนเพลียมากจนหลับลึก และไม่ได้ยินเสียงประกาศเตือนนี้ ไม่นานเครื่องบินทิ้งจรวดก็บินสู่พื้นที่ มันทิ้งระเบิดหลายๆลูกติดๆกัน โรงเรียนร้างที่ฮานาโกจังอยู่ ถือเป็นหนึ่งในจุดที่โดนระเบิดโดยตรง เสียงระเบิดดังกึกก้องปลุกฮานาโกจังให้ตื่นขึ้นมา ก่อนที่จะถูกตึกถล่มและเสียชีวิตในเวลาเพียงเสี้ยววินาที หลายสิบปีผ่านไป เมื่อสงครามจบลง ชีวิตของผู้คนก็เปลี่ยนไป พื้นที่ที่ถูกระเบิดและเสียหายจากสงคราม ก็ได้รับการบูรณะใหม่ สร้างขึ้นเป็นโรงเรียนอีกครั้ง แต่ไม่มีใครรู้ว่า โรงเรียนนี้มีวิญญาณของเด็กสาวผู้น่าสงสารที่ชื่อฮานาโกจังสิงสถิตอยู่ ดวงวิญญาณของเธอไม่ได้รับการทำพิธีอย่างถูกต้อง จึงไม่อาจไปสู่สุคติได้ และมักจะปรากฏกายในห้องน้ำหญิงบ่อยๆ จนกลายเป็นข่าวลือเรื่องผีห้องน้ำฮานาโกจัง ว่ากันว่าฮานาโกจังสามารถสิงสถิตอยู่ในห้องน้ำหญิงของโรงเรียนใดก็ได้ตามต้องการ เด็กนักเรียนญี่ปุ่นมักท้าทายเพื่อนๆทดสอบความกล้า ด้วยการเข้าไปในห้องน้ำหญิงช่วงพลบค่ำห้ามเปิดไฟ และเข้าไปในห้องน้ำคอกหมายเลข 4 ที่พ้องกับคำว่าตายในภาษาญี่ปุ่น จากนั้นก็พูดว่า ฮานาโกจังมาเล่นกันเถอะ จากนั้นฮานาโกจังก็จะปรากฏตัว เพราะเธอเหงาและอยากเล่นกับเด็กๆวัยเดียวกัน คนที่โชคดีหน่อยก็อาจจะเห็นฮานาโกจังปรากฏตัวในระยะเวลาสั้นๆ โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจจะถูกฮานาโกจังทำร้ายเอาได้ เนื่องจากไปบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของเธอ และถ้าโชคร้ายสุดๆ อาจเจอมือโชกเลือด หรือมือที่ซีดขาวเหมือนผี ยื่นออกมาจากประตูห้องน้ำ ลากคนคนนั้นเข้าไปในห้องน้ำมืดๆ ตลอดทั้งคืน